ถ้าโยมดูจิตดูใจโดยที่โยมยังไม่มีสติตั้งมั่นนะ ดูอะไรมันก็จะไหลไปกับสิ่งนั้นแหละ ดูลมมันก็จะจมไปกับลมผลที่ตามมาสังเกตไหมบางทีเราเคยจดจ่อลมมาก เริ่มอึดอัด มันเริ่มหายใจไม่เป็นปกติ นั่นแหละมันไม่เป็นธรรมชาติแต่ถ้าเราผ่อนคลายสบายๆนะ มันจะรู้สึกลมหายใจขึ้นมาได้เองแบบเป็นธรรมชาติเลย จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นเราไปจดจ่อเราไปดูอะไรมันก็จะจมอยู่กับสิ่งนั้น ถ้าดูจิตดูความคิดมันก็จะไหลไปกับความคิด ดูอารมณ์มันก็จะไหลไปกับอารมณ์ อันเนี้ยภาษาพระเรียกว่ามันยังเกิดนันทิอยู่นะความเพลิดเพลินในอารมณ์อยู่ แต่ถ้าเราเปลี่ยนจากดูเป็นระลึกรู้สึกตัวขึ้นมาเนี่ย มันจะรู้สึกกายรู้สึกใจขึ้นมาได้เองโดยธรรมชาติเลย เราไม่จำเป็นต้องไปคอยเพ่งเล็งดูจิต แต่มันจะรู้สึกขึ้นมาได้เองโดยธรรมชาติเลย ต่างกันไหม ต่าง จิตมันแวบออกไปเนี่ยรู้สึกได้ไหมมันรู้สึกได้ มีความคิดมีความรู้สึกผุดขึ้นมันรู้สึกได้นั่นคือการรับรู้ที่ถูกต้อง ฝึกปรับเป็นการรับรู้ให้ถูกต้องนะจากการที่เราทำอะไรเราต้องคอยเพ่งเล็งจดจ่อจดจ่อเป็นผ่อนคลายสบายๆแล้วมันจะเกิดการรับรู้ที่ถูกต้องนะ